นี่ก็สวัสดีนะครับ น้องๆทุกคนเพื่อนๆและพี่ๆนะครับผม วันนี้แล้วก็มาพบกับ เกม Free Fire เหมือนเดิมนะครับ กับช่อง KORN ฟรีสไตล์
ฝากติดตาม ช่อง KORN ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ
เช่นเคยนะผม วันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามน้องๆที่ไปคอมเมนต์ที่คลิปก่อนนะครับผมว่า พี่ ใส่รหัสสร้างห้องยังไงนะครับผมบางน้องๆบางคนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับ แล้วก็ ถ้าเราลืมใส่รหัสผ่านทำยังไงนะครับผม แล้วก็เชิญคนออกยังไง เตะคนออกยังไงนะครับผม อันนี้เราก็จะพาแนะนำสร้างห้องหนึ่งหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผม แต่จะเป็นครบสูตรกว่าเดิมนะครับผม น้องๆบางคนก็ถามมา ว่าทำไมตังถึงได้500นะครับผมทำไมไม่ได้1,500เนาะ เดี๋ยวพี่จะพาไปบอกแล้วกันเนาะว่า ทำยังไง ก่อนจะเข้าไปดูรับชมนะครับผมก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับน้องๆ ถ้าน้องๆคนไหนอยากจะสร้างห้องเล่นกับเพื่อน หรือกับ คนที่มาท้าชิงกับน้องๆนะครับ ก็แวะมาดูที่ช่องพี่ได้นะครับ ว่าสร้างห้องยังไงนะครับผม พี่จะบอกอย่างละเอียดเลยนะครับ วันนี้นะครับผม ว่าทำยังไงนะครับ ตั้งแต่ต้น จนจบนะครับผมว่าการสร้างห้องมันจะยากหรือเปล่าไม่ยากเลยนะครับน้องๆง่ายนิดเดียวนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว
Chegou a hora, solta o som.
เราไปดูกันได้เลยครับ ก่อนแรกเราก็ต้องกดเข้าทั่วไปกันนะครับผม นี่ครับขึ้นมาสู่หน้านี้นะครับผม ให้น้องๆกด ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆด้านขวามือข้างล่างนะครับ ที่พี่วงสีเหลืองไว้นี้เนาะ ให้น้องๆกดเข้าไปหนึ่งทีนะครับผม ก่อนอื่นก็บอกกับน้องๆนะครับ ก่อนจะสร้างห้องน้องๆก็ต้องมีบัตรสร้างห้องกันทุกครั้งก่อนนะครับ ถึงจะสร้างได้นะครับผม ถ้าไม่มีบัตรสร้างห้องถือว่าสร้างไม่ได้นะครับ เรากดเข้ามาสร้างห้องไปเลยนะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ น้องๆ มีน้องๆคนหนึ่งถามเข้ามาว่าพี่สอนใส่รหัสหน่อย พี่ก็บอกไปทุกคลิปนะว่าใส่รหัสตรงไหนนะครับ นี่นะน้องๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะเดี๋ยวพี่จะวงสีเหลืองๆ ให้นะครับผม วงสีเหลืองให้เนี่ยนะครับ ที่ใส่รหัสผ่านเนาะ
Oh no!
แล้วก็ ถ้าเราเล่นหนึ่งนะเราเลือกไปที่โหมดนะครับ ให้เราเลือก 4v4 นะครับ เราเรียกโหมด 4v4 แต่แผนที่เราจะมีแค่2นะครับ2แผนที่เนาะมีเกาะสวรรค์ แล้วก็ทะเลทรายเนาะครับ มีเกาะสวรรค์แล้วก็ทะเลทรายนะ แล้วก็เราก็มา ดูที่ของ drop เนาะ ให้เราเลือกการแข่งขันนะครับผม จำนวนผู้ชมแล้วแต่น้องๆจะเลือกนะครับ แล้วจำนวนผู้เล่นนะครับ มากสุดได้แค่8คนนะครับผม มากสุดได้แค่8คนเนาะ หน้านี้ก็ มีปรับไม่เยอะนะครับให้เราเลือกแผนที่ใส่รหัสผ่านแล้วก็เรียกโหมดให้เราเลือก 4v4 ถ้าเราจะไป 1-1 หรือ 2-2 อย่างนี้กับเพื่อนนะครับผม ต่อไปให้เรากดไปที่หน้าเกมนะครับ นี่ครับ คำว่าเกมนะครับข้างบนนะครับผม มันจะมาขึ้นมาหน้านี้เนาะ อันแรกนะที่เราจะต้องตั้งนะครับ มันจะคือรอบนะครับแล้วแต่น้องๆที่จะเลือกเล่นเลยนะครับ มันจะมีเริ่มต้นที่7รอบ ถึง11แล้วก็13รอบนะ มันมี7รอบ11รอบแล้วก็13รอบ พี่จะเลือกที่13รอบแล้วกันเลือดนะครับ ส่วนมากเขาจะเล่นแค่200เหมือนเดิมครับความเร็วเคลื่อนที่อยู่ที่ 100% เหมือนเดิมนะครับผม ฝั่งล่างนี้ไม่ต้องปรับนะครับผม ให้เรามาดูด้านขวามือเนาะ ขวามือเรา เงินเริ่มต้นนะครับ เนี่ยครับ ให้เราเลือกที่ 1,500 บาทนะครับผม ให้เราเลือกที่ 1,500 บาท แล้วก็ ที่เขาเล่นกันเยอะๆเนาะที่เขาเห็นเขาตั้งไอวอลกันไม่จำกัดยิงกระสุนไม่จำกัดนะครับให้น้องๆเลือกโหมดกระสุนเนาะ เนี่ยไม่โหมดจำกัดกระสุนเนี่ยให้เราติ๊กมาฝั่ง ไม่ใช่ ให้น้องติ๊กมาฝั่งไม่ใช่เนี่ย ติ๊กมา ฝั่งไม่ใช่นะ ติ๊กมาเลยที่พี่วงไว้เนี่ยแล้วเงินเราเลือกแค่ 1,500 บาทนะครับ ถ้าน้องๆใส่รหัสผ่านหรืออะไรเสร็จเรียบร้อย แล้วนะครับ ว่า ให้เรากดยืนยันไปเลยนะครับผม ยังไม่จบแค่นี้ให้น้องๆฟังพี่ต่อไปกันนะครับพี่จะพาไปดูในหน้าที่เราสร้างห้องเสร็จแล้วนะครับ แล้วกดยืนยันเข้าไปเลยนะครับผม นี่ มันจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับผม จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ถ้าน้องๆคนไหนนะครับ ลืมใส่รหัสผ่าน คนจะเข้ามาแบบนี้เลยนะครับผม ถ้าน้องๆคนไหนลืมใส่รหัสผ่าน คนจะเข้ามาแบบนี้เลย ทำยังไงฮะว่าจะเอาคนออกยังไงนะครับ ให้เรากดตรงที่รูปเฟืองนะครับ เฟืองข้างบนเนี่ย เป็นรูป ดอกจันเนี่ย รูป ไป ดอกจันเนี่ย ให้เรากด ที่พี่วงไว้เนี่ย ให้เรากดไปหนึ่งทีนะครับเนี่ย เพื่อมาแก้ไขหน้าเกมของเรานะครับ ว่าเผื่อเราลืมตรงไหน เผื่อเราลืมใส่รหัสผ่านไป หรือลืมตั้งค่าอะไรไป เรามากลับมาแก้ไขได้นะครับผม เนี่ยครับ เมื่อกี้เราลืมใส่รหัสผ่านเนี่ย เราก็ใส่รหัสผ่านไป แล้วก็ตกลงไป แล้วก็ยืนยันไปเลย นี่เราใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว เนี่ย คนพวกนี้เราไม่อยากให้เล่นด้วย เราก็กดเข้าไปที่ชื่อเขาหนึ่งครั้งครับ มันจะมีให้ดูประวัติเขาเพิ่มเพื่อน ย้ายเป็นผู้ชมนะครับ ย้ายให้เขาเป็นผู้คนดูอ่ะ แล้วก็เชิญออกนะครับผม ถ้าเราไม่อยากให้เขาเล่นด้วย เราก็เชิญเขาออกเลยนะครับผม ที่พี่วงไว้เนี่ยเนาะ กดคำว่าเชิญออกเลยนะครับ ไม่อยากให้ใครเล่นด้วยนะครับ นี่ครับผม เราจะเชิญ ถ้าเราไม่อยากให้ใครเล่นด้วย เราก็เชิญออกไปเรื่อยๆครับ ทีละคนนะครับผม เราก็เชิญออกไปเลยนะครับ แบบนี้ครับผม เราก็เชิญออกเลยนะครับ เราไม่อยากให้ใครเล่นด้วย เราก็เชิญออกได้เลยนะครับผม หรือ เราอยากเชิญให้ใครมาเป็นคนชมเนาะ เนี่ยเราก็เชิญมาเป็นผู้ชมเนี่ย มันจะมาอยู่ช่องผู้ชม ช่องผู้ชมอยู่ตรงเนี้ย มันจะมาอยู่ช่องผู้ชมนะ หรือ เราอยากเชิญเพื่อนๆในเกมเรามาเล่นด้วย เนี่ยเราก็กดคำว่าเชิญเพื่อนข้างล่างที่พี่วงไว้เนี่ย มันก็เชิญได้ทุกคนเลย เราก็เลื่อนดูว่าจะเชิญใครมาเล่นด้วย นะครับ ให้น้องๆทำตามพี่เลยครับว่าทำยังไงนะครับผม เราอยากเชิญใครมาเล่นด้วยเราก็เลือกกันเลยนะครับ จะเพื่อนในเกมเพื่อนในแคนนะครับผม ได้หมดนะครับ สำหรับการสร้างห้อง 1-1 นะครับผม หรือจะมาเป็นทีมก็ได้นะครับ ว่ามันจะจำกัดได้แค่8คนนะครับ ฝั่งละ4คนนะครับผม หรือเราจะ1-1กันก็ได้นะครับ วันนี้พี่ก็มีคลิปแนะนำประมาณนี้นะครับน้องๆ ถ้าน้องๆ อยากรู้ตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ ใต้คลิปพี่เลยนะครับว่า ตรงนี้ทำไมไม่ได้ ตรงนี้ทำไมไม่ได้นะครับผม ให้น้องๆกดคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่าสงสัยตรงไหนอยากรู้อะไรนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาตอบใต้คอมเมนต์นะครับผม ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเข้ามารับชมในช่องผมนะครับ ขอบคุณครับ